งแม่งเล่นกูอีกแล้ว โอ้ยรีบมา
สวัสดีครับยามเช้าทุกท่านครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ฐานไฟศรีสะเกษและไอมินสามคน วันนี้
โอ้เดี๋ยว
สัมผัสแรกของสายอีสานใต้ครับ นี่ก็คือรถจาก อุลตร้า แมนที่เราเรียกกันตัวติดปาก และนี่คือครั้งแรกกับขบวนรถ ชุดขบวนของรถ ซี เอ็น อาร์ ครั้งแรกของสายอีสานใต้ของเราครับ
กล้องตำรวจ
และขณะนี้ครับรถกำลังเข้าสู่สถานีศรีสะเกษนะครับ ในชานชาลาที่หนึ่งกำลังเข้าเทียบชานชาลาแล้วครับ
สว่างเชียว
แอดตื่นขึ้นมาเช้ามากครับ แล้วก็ มาถึงก็ออกมาเลยครับ ประเดิมด้วยลูกรัก คันโปรดของเราครับ ห้าสองหนึ่งเก้ากำลังเข้ามาอย่างช้าๆ
อืมแค่เสียงก็โหดแล้ว
ขนลุกตอนนี้รู้สึกว่าพวกเราขนลุกแล้วนะครับ
ขนลุกเลยอะ ขนลุกอะ
แต่รู้สึกว่าจะเข้ามาเบานิดหนึ่งนะครับ
เสียงคล้ายพี่หมีว่ะ
ตัวไอเดียสามเลย แต่พอแต่พอเล่นเกมเมื่อวานพอเพิ่งรู้รูปทรงว่ามันเป็นตัวหน้ามันโค้งอะ หน้ามันขึ้นโค้งขึ้นมา
อืมแค่เสียงขนลุกอะ
อ้าวดับไฟแล้ว ดับไฟโชว์แล้วครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้เลยครับ โอ้แสบหูมาก
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับ ขบวนรถที่จอดเทียบทางชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานพัฒนาวันที่สองสามรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานี เมื่อเสร็จสิ้นการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน กลับสู่ขบวนรถครับ Station Welcome to Sisaket Station. Change seat for you before to the train.
นี่ครับ
The State Way of Thailand and check
โอ้ พอดีเลยครับนิดเดียวครับสี่จุดหนึ่ง
and
โอ้โห
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วที่จุดรับส่งผู้โดยสารสถานีกันทรารมย์
เราจะปล่อยแล้วนะครับ
และสถ ถานีปลายทางสถานีอุบลราชธานีเป็นสถานีต่อไปครับ
รอให้สัญญาณรอสัญญาณแล้วครับ ข้างในเย็นมากครับ พอรู้สึกข้างนอกเลยครับ ว้าวออก แล้วครับออกตัวแล้ว มีแอดมินสองคนยืนถ่ายครับ นี่คือสัมผัสแรกครับของสายอีสานใต้ครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาใช้หัวรถจักร QSY ครั้งแรกครับ มาถึงก็คนลุกแต่เช้าเลยห้องนี้ เหมือนจะทดลองเบรกนิดนึงครับตัวนี้ เหมือนทดลองเบรกครับตัวนี้ โอเคครับเรียบร้อยครับพอไปได้ครับ เสียงห้ามล้ออยู่ใต้ท้องพอดีนี่ ชุดรถของ ซี เอ็น อาร์ ก็ยังชุดรถเหมือนเดิมนะครับ สิบสองโบกี้ครับเฮ้ยสิบสองคัน เสียงแหบแล้ว ตื่นมาถึงแล้วเดี๋ยวมาถึงกินเช้าดีกว่าเนาะ เอาการตื่น แล้วก็แสนหล่อก่อนทุกคนครับตู้สุดท้ายข้างหลังนี้ครับปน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 หนึ่งศูนย์เก้าครับ สวยงามมากครับไปแล้วครับท้ายเรียบร้อยออกไป ช้าสองนาทีครับ มีเหตุทดสอบชานชาลานิดหนึ่งนะครับ ช้าอยู่สองนาที ไม่ไม่เขาทดสอบเบรกด้วยอีกอีกปัจจัยหนึงเขาทดสอบเบรกด้วยเห็นข้อนี้อยู่
ขึ้นความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรได้แล้วก็ทดสอบ
ทดสอบเบรกไม่ไม่เขาต้องทดสอบเบรกพวกอันนี้ก่อนไงเพราะว่าเขาก็วัดเพิ่งวัดอันนี้ใหม่ๆ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า